สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไปนานนะครับ ในคลิปนี้เราจะมานำเสนอการใช้ Power Automate นะครับ ลิงก์กับตัวเจ้า Power บี ไอ นะฮะ ในตัวอย่างอันเนี้ยผมจะใช้ตัว Power Automate มาลิงก์กับ Power บี ไอ ให้ทำการ Export Data จาก Visualize สักตัวหนึ่งนะครับ ออกไปยัง Excel นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องใช้ล่ะ ในเมื่อ ตัว Visualize ของ Power บี ไอ เองก็สามารถที่จะ Export Data ไปที่ Excel หรือ ซี เอส วี ไฟล์ได้อยู่แล้วตรงนี้ แต่ประเด็นหนึ่งที่หลายท่านใช้แล้วจะติดปัญหาเลยก็คือ ตัวคอลัมน์ Data บน Excel ที่หรือ ซี เอส วี ที่ได้เนี่ย มันไม่ตรงตามตำแหน่งที่ เราต้องการนะครับ อันนั้นคือประเด็นเลยหลายๆ หลายๆโปรเจกต์ที่ที่ผมไปทำนะครับ ในในอดีตที่ผ่านมา จะเจอคำถาม เอ๊ะทำไม Export ออกมาแล้วไฟล์ ซี เอส วี กับไฟล์ Excel เรา format ไปได้ตามที่ที่ตรงกับใน Visualize ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น พอเจอประเด็นแบบนี้มันเราไม่สามารถ control ได้ เพราะว่า Power บี ไอ เป็นตัว Export ออกมาให้เรานะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไป ไป control เรื่อง sequence ของคอลัมน์ได้นะครับ ทีนี้ในตัวอย่างอันนี้เนี่ย ผมจะเอาตัวอย่างของการเอาเจ้า Data ที่เป็น Visualize บนตัวอย่างของ Visualize ตัวนี้นะครับ ที่เป็น Matrix ตัวนี้ Export Data ไปยัง Excel ไฟล์นะครับ แล้วให้ได้ format ตามนี้เลย Client Total Sales จำนวนรถยนต์ที่ขาย แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ margin นะครับ แต่ว่าใน Excel ชื่ออาจจะไม่ใช่ชื่อ total sale หรือ sharp sale ก็ได้นะครับ sharp car โทษทีนะครับ แต่ใน Excel ผมอยากจะให้มันเก็บเป็นในรูปแบบนี้เป็นอะไรครับ client name sale เฉยๆ แล้วก็ car sold นะฮะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ margin ซึ่งจะไม่เหมือนกับ บนนี้นะครับ แต่ว่าข้อมูลคือตัวเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงนะครับ เรามาเริ่ม กันด้วยวิธีการทำก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้อง add ตัว Custom Visual ของ Power บี ไอ เข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเจ้าตัว Power Automate นะฮะเข้าไปที่ Custom นะครับ แล้วก็ Search Automate นะครับ เราขี้เกียจเราขี้เกียจ scroll scroll เลื่อนหา แล้วก็ Search Automate เลยนะก็จะเป็น Power Automate ซึ่งเป็น Preview เพราะฉะนั้นเราจะต้องไป Activate ไอตัว Preview ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ add เข้ามา เราก็จะได้ตัว custom visual ของ Power บี ไอ นะครับ พอขั้นแรกเราได้ตัว Visualize ที่เป็น custom Visualize ของ Power บี ไอ ละเอาตัวทีของ Power Automate ละนะฮะ อันต่อไปคืออะไรครับ เราก็จะต้อง add ตัว Visual ตัวนี้เข้ามาอันหนึ่งในในใน report ของเราถูกไหมครับ แต่ในที่นี้ผมไม่ผมไม่ผมไม่สร้าง Visual ตัวใหม่นะครับ แต่ผมจะใช้จาก Visual ตัวเดิมแล้วก็ปี้แล้วค่อยไป switch เปลี่ยนตัว Visualize ไปเป็น Automate นะครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เราเริ่มทำเนี่ย เราจะต้อง assign data เข้าไปยัง Power Automate นะฮะถ้าลองดูใหม่ๆเลยเนี่ย ถ้าเราโทษทีนะฮะผมก็คลิกกลับมาที่ Matrix ก่อนนะครับ ถ้าเราไปที่ว่างๆนะครับ ผม add ตัวกลับไปที่ว่างๆนะ add ตัว Power Automate เข้ามาเนี่ยในนี้จะบอกเลยนะครับว่าเราจะต้องอะไรครับ add data เข้ามานะครับ ก็คือ add field data ตรงนี้เข้ามาก่อนว่าเราต้องการที่จะ export คอลัมน์อะไรบ้างนะครับ export ออกมาตรงนี้นะฮะแต่ในตัวอย่างนี้เนี่ย ผมต้องการ export data ที่อยู่ใน Visualize อันนี้นะครับสมมติผมต้องการบอกว่าเฮ้ยผมต้องการเอาปี สองพันสิบเก้า เนี่ย หรือเอา สองพันยี่สิบ สองพันสิบแปด ดีกว่า อยากรู้ว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ย top สิบ client ที่มียอดขายตาม margin เนี่ยสูงที่สุดมีใครบ้างก็ตั้งแต่ Sporty Thai จนถึง Costa ถูกไหมฮะ ก็คือ สิบรายเนี่ยออกมาเก็บไว้ยัง Excel ไฟล์ในไฟล์ตัวอย่างอันนี้ที่โชว์ไว้เมื่อสักครู่ถูกไหมครับ เราก็ add ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ activate Ctrl C Ctrl V นะครับเพราะผมจะได้ custom ตัวหนึ่งขึ้นมาเอาตัวทีได้ visualize ตัวเดิมขึ้นมา แล้วผมค่อยมาเปลี่ยนอะไรครับ switch นะครับ คราวนี้ผมก็จะได้อะไรครับ data ตามที่ผมต้องการละเนาะและในขณะเดียวกันพวก filter top สิบ client based on ตามอ่า margin ก็จะตามมาด้วย เราก็จะได้ออกมา ทีนี้หลังจากที่เรา add data ต่อไปจะไปก็เป็นการทำอะไรครับ step ที่ สอง ก็คือ set up your flow ก็คือไปที่ more option ของ Visual ตัวนั้นแล้วเลือก edit นะฮะ Power บี ไอ ก็จะเข้ามาที่ Power Automate ของ user ของเราที่เราล็อกอินนะครับ ถ้าในกรณีที่เรามีตัว Power Automate อยู่แล้ว มันก็จะ display เจ้าตัว Power Automate ตรงนี้ขึ้นมาให้นะฮะ ตรงนี้คือผมช้านิดนึงรอสักครู่นะครับ มันก็จะมี Power Automate ขึ้นมาให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่เราบอกเราไม่เราไม่ต้องการใช้ เราต้องการสร้างใหม่ เราสร้างใหม่ๆเลย ผมก็มา add new นะครับ ก็จะมีว่าเราต้องการสร้างจาก template นะครับ หรือจาก instant cloud flow ก็คือเหมือนเริ่มเริ่มจากเหมือนเหมือน blank flow ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ เราบอกว่าโอเคเราเอาแบบ blank อย่างนี้เลยนะแล้วก็ instant นี้มา แน่นอนอันแรกก็จะมี Power บี ไอ Button click นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะบอกเลยว่าเรามันไม่ต้องการอะไรครับ information อะไรละ ตรงนี้มันจะจัดการกับมันไว้เองนะฮะก็ authent ผ่านตาม user ของเราอยู่แล้ว เราก็ไป add next step เลยนะครับ ในกรณีนี้เราต้องการ export ไปที่ Excel ออนไลน์นะครับ ที่อยู่บน Business ของเรา Online Business ที่เป็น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 อ่าสามหกห้าผมก็เลือกตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีให้ว่าไอ้ task ที่เราต้องการ add เนี่ย เราจะ add แบบจะทำอะไร task นี้จะ delete row หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในกรณีเราต้องการ add แถวใหม่เข้าไปในใน table ที่อยู่ใน Excel ไฟล์เราถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือก add a row into a table ที่เป็น task ตรงนี้ผมก็เลือกตัวนี้เข้ามานะครับ แน่นอนตัวนี้ก็มากำหนดว่าตัว location ไฟล์ที่เราอยู่เนี่ยอยู่ที่ไหน อาจจะเป็น OneDrive หรือ SharePoint ก็ได้นะครับนะฮะ OneDrive หรือ SharePoint เราก็เลือกได้นะครับ แต่อันนี้ของผมอยู่ที่ OneDrive เพราะฉะนั้นตรงนี้ Library เราก็เลือกเป็นแน่นอนเป็น OneDrive นะครับ ไฟล์เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นพอบอก OneDrive ปุ๊บ มันก็จะลิงก์เข้าไปแล้วเราก็เลือกผมเก็บอยู่ที่ Data นะครับ ชื่อ Castle Data อ่ะอ่า Castle Data ตัวนี้นะครับ Table ที่อยู่บนไฟล์ Castle Data ตัวนี้ Table ผมสร้างไว้แล้วชื่อ Sale Data นะครับ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ พอมัน map ได้มันก็จะบอกว่าในตาราง Sale Data ที่อยู่บนไฟล์ Castle Data บน OneDrive ของเราเนี่ย ในตารางนั้นเนี่ย Table นั้นเนี่ย มีคอลัมน์อะไรบ้างเห็นไหมฮะ ก็จะมี Sale Name Sale อ่ะก็ที่ Client Name Sale Car Sold Percent Margin ก็ตาม Excel ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มากำหนด field เลือกเอา field ที่จาก Power บี ไอ ที่มันส่งออกมาเนี่ยอะไรนะครับ มันก็ต้องเป็นพวก Power บี ไอ เราก็ต้องดูที่หนึ่ง Data Item อันนี้ Power บี ไอ Client Name ถูกไหมครับ เพราะนี่คือ Client Name เราก็เลือก field นี้เอามาใส่ยัง Table ที่เป็น Client Name นะครับ เราก็แต่งมาใหม่ทีหนึ่ง Sales แน่นอนก็จากอะไรครับอ่า Power บี ไอ ที่เป็น Total Sale นะฮะ แล้วก็มาดูซิ field ไหนครับ อันนี้ Total Sale นะครับ อันต่อไปเป็น Car Sold เราก็ต้องมาเลือกที่เป็น Power บี ไอ Chart Car ที่ส่งออกมานะครับ อันสุดท้าย Percent Margin ก็ต้องเป็นตัวนี้หรือเปล่าอันนี้เป็น Power บี ไอ Data นะฮะอันนี้ Percent Margin เราก็เลือกนะครับเพราะเราก็จะได้ Data มา fill in ลงยังตัว Table เราทั้งหมดนะครับ อันนี้เราก็ save เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็จะ save ก็จะเป็น apply อะไรนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่ออะไรก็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 ตั้งขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าเป็น x Export to Excel แค่นี้ก็ได้นะครับ Export to Excel ผมก็ save นะฮะแล้วกด back กลับมาหนึ่ง apply หน่อยนะฮะตรงนี้เราไม่ต้องรันนะครับ เรากลับมาที่ back to report ของเราเลย เราก็จะได้ท่านตัวนี้ แน่นอน title เราไม่เอา เราก็ไปที่ format ถูกไหมครับ แล้วก็ปิด title ซะนะครับ ผมก็ย่อตัวนี้ลงมานิดนึงสักประมาณนี้นะครับ มาตรง button text ตรงนี้ก็ได้นะครับ button text ตรงนี้ default ก็คือ run flow ถูกไหมครับ เราบอก เอ๊ะ ถ้าเป็น hover ล่ะ hover ก็บอกว่า click to run flow เมื่อเราพอเมาส์มา over ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็น selected ก็คือ selected อ่าเป็นอะไรฮะ เป็น running เป็น running อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะได้step ของการสร้างเจ้าตัว Automate ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการทดลองการใช้งานนะครับ เราก็ต้องมาคลิกที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่นี้เราก็ต้องกด Control แล้วก็เลือกคลิกนะฮะของตัวนี้ Control แล้วก็เห็นไหมครับพอมา over คลิก ปุ่มก็จะทำงานก็คือเริ่มส่ง trigger ไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แสดงว่า trigger ส่งไปแล้ว เราก็กลับมาดูที่ตัว Excel ไฟล์เรา เห็นไหมครับ Power Automate ก็เริ่มทำงานแล้ว Export Data เห็นไหมครับ ตัวแรกก็คือ Sporty Thai เราดูตัวสุดท้ายที่เป็น Costa หรือเปล่า เห็นไหมฮะ Costa the Speed นะครับ เราก็จะได้ Data ตามอะไรครับ Visualize ที่เราเลือกตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเปลี่ยน เปลี่ยนปีออกไปนะครับ ถ้าเรา Export จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะ add สิบ row นี้ต่อท้าย Data ของเราอ่ะลองดูก็ได้นะครับ ลองดูซิเห็นไหมครับ มันก็จะ export ต่อไปโดยอันแรกคืออะไรครับ order motor ถูกไหมฮะ order motor ก็จนสุดท้ายก็เป็นอะไรครับ T country car อ่า T country car เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีนี้เนี่ย เราอาจจะใส่อะไรครับ อีก field สุดท้ายก็คืออะไรครับอ่า time stamp ก็ได้ ถ้าถ้าสังเกตในตัว flow เนี่ย ไปดูในนั้นมันจะมี time stamp อ่าอยู่ให้เราเลือกสามารถสามารถใส่เข้าไปได้นะเพราะฉะนั้นเราจะเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะสิบ record แต่ละอันเนี่ยมันมันก็จะเป็นชุดของมันออกมาให้เราอยู่แล้วว่าเรา export data ออกมาได้เป็นในแต่ละอันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นละว่า Power บี ไอ ใช้งานกับตัว Power Automate ได้ยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะอะไรครับ เอา Power Automate ตัวนี้ไปลิงก์กับ Power บี ไอ ให้มันทำงานนะครับ อย่างเช่น ถ้าในกรณีที่ไฟล์ Excel ที่เราใช้งานในการโหลดไฟล์ Excel เข้าไปเนี่ย มีการเพิ่ม หรือมีการ modify เปลี่ยนเปลี่ยนไปเนี่ยให้มัน automate เลย ก็คืออะไรครับ auto refresh data เลย เราสามารถทำได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าอะไรครับ มันจะรันได้ทั้งหมด แปด ครั้งใน หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ Power บี ไอ ถ้าจำได้ Schedule Refresh ใน Power บี ไอ ที่เป็น Power บี ไอ Pro นะฮะ เราจะ refresh ได้เต็มที่ใน หนึ่ง วัน แปด ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมันเป็น limitation ของ Power บี ไอ Pro อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณสามารถเช็คได้ว่าถ้า Excel มีการ modify data หรือ add data เข้าไปใหม่ ให้มันรัน หรือ database ที่คุณไปลิงก์กับ table อันนี้ ถ้า table นี้มี data update มีเพิ่ม หรือมีการ modify data แล้วให้มันอะไรครับ auto refresh data เลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเอาฟีเจอร์นี้ไปใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดไลค์ติดตามนะครับ กดแชร์ให้กับท่านอื่น ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ แล้วในคลิปหน้าเราก็จะกลับมาเจอกันในเทคนิคใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เราจบกันเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ